คือเริ่มต้นของหายนะของชีวิตคู่เลยก็คือว่า
คือคือความไม่เครียดอ่ะมันไม่ใช่การเสแสร้งนะครับ หลายคนคิดว่าอ๋อไม่เครียดได้ได้ฉันทำได้ฉันแบบฉันแกล้งยิ้ม คนอยู่ด้วยกันเป็นสิบสิบปีเนี่ยเขาดูออกนะครับว่าอันนี้แกล้งหรือจริง จริง ๆ แล้วจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ mindset วิธีคิดของคุณเลยว่าคุณคิดกับเขายังไง ถ้าคุณคิดไม่ดีคุณรู้สึกว่าคนนี้มันแย่ แต่คุณก็ยังพยายามรั้งเขาไว้ และมองเขาลบนี่มันคือความขัดแย้งนะที่หลายคู่เราเจอก็คือ ความเครียดเนี่ยมันเป็น root cause ของปัญหาชีวิตคู่มากๆเลยนะ ถ้าคู่ไหนที่มีอัตราความเครียดสูงนะครับเครียดบ่อยๆ โอกาสเลิกกันหรือชีวิตรักเนี่ยย่ำแย่มีสูงมากเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน
พอคนเราเครียดเนี่ยเราจะไม่รู้สึกถึงความรัก เพราะว่าพื้นที่ในสมองเนี่ยฮอร์โมนที่หลั่งออกมามันจะมีแต่ฮอร์โมนของความเครียด เราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเขาไม่รักเราแล้ว แล้วเรายังรักเขาอยู่ไหมนะ เราจะมีการตั้งคำถามแหละถูกไหมถึงจุดหนึ่งนะ บางคู่เนี่ยผู้ชายจะไปคุยกับคนอื่น แบบมีชีวิตชีวามากกว่าคุยกับเรา เครียดจังเลย บางทีแบบผู้ชายชอบกุมขมับเวลาคุยกับเรา แต่ทำไมไปคุยกับเพื่อนสาวคนนั้นทำไมถึงมีชีวิตชีวา Deep listening มันคืออะไร มันคือการฟังอย่างไม่ตัดสิน มันคือการฟังแบบเราลบอคติในใจเราออกไปก่อน การฟังแบบไม่รีบร้อน เป็นการฟังแบบไม่รู้สึกว่าต้องมาฟังเธอเนี่ย ฉันเสียเวลา เพราะฉะนั้นรีบๆพูดมา อันนี้ไม่ใช่ deep listening สิ่งที่สอนในวันนี้นะคะ มันจะอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า deep talk นะ คุยลึกคืนรัก สามารถปรึกษาเบื้องต้นแบบไม่มีค่าใช้จ่ายได้นะคะ ด้วยการที่แตะโปรไฟล์มาแล้วก็ทักมาได้เลยค่ะ